โอ้ยเหี้ยไปอาบน้ำดีกว่า ชี้ สิวขึ้นอีกละ แม่ง ดำก็ดำสาวที่ไหนจะไม่ชอบวะน่ะ ที่ผมดำเพราะผมหน้าขึ้น ที่ผมไม่น่าขึ้นเพราะผมดำ ใช่ได้ใช่ได้
เออตะเพื่อนเราเกิดมาหน้าหล่อหน้าใสแบบหน้าขาวสาวชอบ อืม
หล่อมึงหล่อขาวจริงเพื่อน มึงดูไอ้เหี้ยดำนั่นดิเพื่อน
โอ้ย
นั่นดิไอ้เหี้ยดำก็ดำหน้าก็เป็นหล่อ
เฮียไม่หล่อเหมือนพวกเราเลย
เออ
แม่งไอ้ดำเอ้ย
อย่างมันมันจะมีแฟนได้เหรอวะมึงอะหน้าหล่อหน้าใสจริงเพื่อน
แน่นอนเพื่อน
เหี้ยท้อว่ะดำจัด ดูทีวีดีกว่า อะไรเนี่ยข่าวอะไรเนี่ยโหลิงปีนต้นกล้วยโอ้ไม่ดูละ อะไรเนี่ยไอที่เหลี่ยมโดนเพื่อนแทงตายโอ้ ปัญญาอ่อน
สวัสดีครับรายการเด่นเป็นแซ่เรานะครับ ได้สินค้าตัวใหม่มานะครับ
อุ้ยไอ้เหี้ยคอลลาเจนลาว
คือ คอลลาเจนลาวนะครับ
เหี้ยน่าสนใจว่ะ
ซึ่ง
เบอร์โทรติดต่ออยู่ไหนวะ
สำหรับคนที่อยากขาวนะครับ
อ๋อเห็นละ
หน้าไม่มีสิว
เหี้ย
แล้วก็อยากให้เพื่อนชมนะครับ ก็สามารถติดต่อซื้อตัวนี้ได้นะครับ ซึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลเนี่ยจะมาพร้อมกับราคาที่สมเหตุสมผลนะครับ ถ้าซื้อแล้วนะครับ เราจะแถมน้ำเปล่า คือน้ำแร่จากเทือกเขาเอลป์นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
เอ้ยลูกพี่ มันมีคนสั่งคอลลาเจนลาวเราอันหนึ่ง มันบอกอยู่บ้านโนนอ่ะให้ไปส่งหลักกิโลอ่ะพี่แพ็คของกันหน่อย
ตอนนี้เหรอ
เออตอนนี้มันบอกมันงานรีบ
ได้ได้ได้เดี๋ยวแพ็คของให้แล้วเอาไปส่งให้มันเลย
แถมเลยเหรอ
ยังไงก็ เอาไปให้มันเถอะ
เออเดี๋ยวพี่ผมมาผมมา
เดี๋ยวมันก็ตายแล้ว เดี๋ยวมันก็ตายแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
ชื่อกูบีโอกูเป็นแรปเปอร์ยัดโด ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอ แดกนมผงกูไม่เคยดมเค ใส่เทวินกูไม่ใช่ทรงเอของที่มากูไม่ได้สั่งของแม่งมาเอง ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอแดกนม
ผมไปส่งละไปโยนไปละมันบอกมันจะไปโยนตังค์ไว้ที่เดิมผมโทรบอกมา ฮัลโหลน้อง เออพี่ไปส่งแล้วน้อง
เออว่าไงพี่ อ๋อพี่ส่งแล้วเหรอพี่
เออตรงหลักกิโลที่น้องว่า
อ๋อครับครับเดี๋ยวผมไปโยนไว้พี่
โยนตังค์ไว้ด้วยพี่ไปเอาน้องห้ามบิดห้ามเบี้ยว
อ๋อผม ผมไม่บิดไม่ไม่บิดครับไม่บิดแน่นอน
กูยิงแน่ เดี๋ยวน้อง
ครับครับขอบคุณครับ โอ้น้ำโอ้โหโอ้โหไม่ได้คุณภาพเลย อาจจะของดีก็ได้ ไอ้เหี้ยไม่เห็นขาวเลยมันกินมันหมดเลยดีกว่าให้มันขาว เหี้ย ไปส่องกระจกดูดีกว่า ไอ้เหี้ยโอ้โหขาวจริงจัดโอ้โห คอลลาเจนลาว